สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูในวิชาหน้าที่พลเมือง 3 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอ 1 วิดีโอนะคะ
ดูพลเมืองดีหน่อยค่ะ คือพลเมืองดีเขาไปเก็บกระเป๋าคาดเอวได้ แล้วในนั้นเนี่ยเปิดดูโอ้โหมีเงินอยู่ในนั้นเนี่ย200,000 บาทเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยมีการเอามาโพสต์ลง Facebook เพื่อที่จะประกาศตามหาเจ้าของฝั่งเจ้าของนะ ไม่คิดแล้วอะว่าเงินนี้จะได้คืน คิดว่ามันจะหายไปแล้ว แต่โชคดีเหลือเกินที่เจอพลเมืองดีเก็บกระเป๋าได้ แล้วก็มีการนัดหมายส่งคืนกันนะคะ นายปริญญาทรัพย์เพิ่มอายุ 35 ปี ฝั่งเสื้อขาวเนี่ยนะคะ เป็นเจ้าของร้านคุณธรรมการเกษตร อยู่ที่อำเภอทับปุดที่จังหวัดพังงา แล้วเห็นภรรยาอุ้มลูกน้อยอยู่ด้วยไหมคะ มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะคุณผู้ชม เข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพังงา แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณตำรวจ ผมเจอกระเป๋าตกอยู่ที่ถนน แล้วข้างในเนี่ยมันมีเงินอยู่ตั้ง 20,000 กว่าบาท มีบัตรประชาชน มีบัตร ATM อีกหลายใบเลย แล้ว เจ้าของค่ะ เจ้าของคือนายสวราชบุญสุขอายุ 40 ปี เป็นคนภูเก็ต ซึ่งก็ประกอบอาชีพให้เช่าเก้าอี้ชายหาดอยู่ที่หาดกะตะ มายืนยันว่าผมเนี่ยแหละ เป็นเจ้าของกระเป๋าเงิน ทีนี้ฝั่งพลเมืองดีเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ขับรถมาบนเส้นทางเวียงสะพระแสงที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยนะคะ เจอกระเป๋าคาดเอวสีดำตกอยู่หนึ่งใบบนถนน เปิดดูเห็นมีเงินอยู่เยอะเลย ก็เลยโพสต์ Facebook ตามหาเจ้าของ คนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กันเพียบเลยนะคะ แล้วเจ้าของก็คือผู้ชายเสื้อส้ม ติดต่อมาว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าของกระเป๋าคาดเอวใบนี้ ก็เลยนัดส่งทรัพย์สินคืนที่โรงพักเมืองพังงาเห็นไหมคือฝ่ายเจ้าของกระเป๋าเนี่ยคือชายเสื้อส้ม แล้วฝ่ายเสื้อขาวนี่คือพลเมืองดีที่เก็บของได้
เงินเป็นปึกเลยนะ
ใช่ค่ะ ฟังเสียงพลเมืองดีหน่อยนะคะ
ดีใจแทนเจ้าของเงินที่เขาทำหายนะครับ
คือเรารู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าเป็นเราทำหาย
ผมก็ตกใจถ้าผมทำหาย ก็หวังว่าคนที่เจอจะเอามาคืนครับ
นี่คือหน้าตาพลเมืองดีเขาอิ่มบุญนะ แล้วหน้าตาเจ้าของกระเป๋าเขาก็ดูอิ่มเอิบจริงๆ สรุปจำนวนเงินคุณผู้ชมคือ 200,000 นะ ไม่ใช่ 20,000 นะ เมื่อกี้ที่ฉันอ่านผิดไปขออภัย 200,000 บาท
ตกละ100,000 บาท
ใช่ค่ะ นี่แหละแล้วเจ้าของเขาก็บอกว่าเอาจริงนะ ตอนที่ผมทำกระเป๋าหาย ผมไม่คิดแล้วว่าผมจะได้คืน ถือว่าเป็นคงเป็นผลบุญคงเป็นบุญกุศลที่ผมเคยทำไว้อะทำให้พลเมืองดีเขาไปเจอกระเป๋าใบนี้ เก็บกระเป๋ามาแล้วมาส่งคืนผม
อยากพูดอะไรถึงคนที่พบเจอแล้วก็ตามหาเราจนได้เจอยังไง
ขอขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงที่ทำให้เรารู้ว่า เมืองไทยยังมีคนดีอยู่เยอะ ครับ
เนี่ยเวลาที่อ่านข่าวแบบนี้แล้วมันดูมีความสุข
ชื่นใจ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิดีโอที่ครูเปิดให้ดูวิดีโอวันนี้เป็นวิดีโอที่แสดงถึงความเป็นพลเมืองดี วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนรู้กันในเรื่อง พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ
ครับ
พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูกันนะคะว่าพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยมีอะไรบ้าง 1. เราต้องมาเรียนรู้ก่อนค่ะความเป็นพลเมือง พลเมืองหมายถึงชาวเมือง ประเทศ ประชาชน ที่อยู่ภายในรัฐนั้นๆนะคะ นักเรียนก็เป็นพลเมืองคนหนึ่งนะคะ ต่อมาวิถี วิถีหมายถึงสายแนวทางหรือถนน ในที่นี้ก็คือวิถีของการเป็นพลเมืองค่ะ ส่วนความเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยหมายถึงระบอบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ หรือถือเสียงข้างมากเป็นใหญ่ ทั้งนี้เราก็จะมารวมกันในพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ มาดูหลักการของประชาธิปไตยกันก่อนนะคะนักเรียน หลักการของประชาธิปไตยประกอบไปด้วย 6 หลักการดังนี้นะคะ 1. หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน หมายถึงประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดของรัฐนั้นๆค่ะ 2. หลักความเสมอภาค ก็หมายถึงความเท่าเทียมกันของคนในสังคมนะคะ ทุกคนเกิดมาล้วนมีความเท่าเทียมกัน มีทั้งสิทธิ มีทั้งเสรีภาพ มีหน้าที่ มีความเสมอภาค ซึ่งกันและกันนะคะ ต่อมาหลักที่3นะคะ คือหลักนิติธรรม นิติแปลว่ากฎหมายนะคะ ก็คือการใช้กฎหมายเป็นกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกัน เพื่อความสงบสุขของสังคมค่ะ 4. หลักเหตุผล เหตุผลหมายถึงการใช้เหตุผลที่ถูกต้องในการตัดสินใจเพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม หลักที่ 5 คือหลักของการถือเสียงข้างมาก หมายถึงการลงมติโดยการยอมรับเสียงส่วนใหญ่ในสังคม เช่น นักเรียน มีการลงมติเลือกประธานนักเรียน หรือเลือกหัวหน้าห้องในห้องเรียนนะคะ 6. หลักการประนีประนอม ก็หมายถึงการลดความขัดแย้ง โดยการผ่อนหนักให้เป็นเบา ร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อันนี้คือหลักการของประชาธิปไตยทั้งหมด 6 หลักการ ซึ่งเป็นแนวทางของการกระทำซึ่งการเป็นพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย ต่อมาเรามาดูแนวปฏิบัติตนเพื่อเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย นักเรียนจะมีแนวปฏิบัติอย่างไร วันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นแนวปฏิบัติใน 3 ด้านด้วยกันก็คือ 1. ในด้านของสังคม 2. ในด้านของเศรษฐกิจ และ 3. ในด้านของการเมืองการปกครองค่ะ เรามาดูด้านแรกกันนะคะ ด้านแรกคือด้านสังคม ด้านสังคมนะคะก็คือการใช้ชีวิตของคนในสังคมในฐานะพลเมืองคนหนึ่งค่ะ นักเรียนก็คือพลเมืองคนหนึ่งเช่นกัน เราจะมาดูนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เราเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ 1. เราต้องฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ ไม่ยึดถือความคิดเห็นของตนเองเป็นใหญ่ ร่วมฟังความคิดเห็นของคนอื่น เพราะบางทีเนี่ยความคิดเห็นของคนอื่นก็มีหลักเหตุและผลมากกว่าของเรานะคะ 2. ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ บางทีเรามีอารมณ์โกรธอยู่ เราก็อาจจะโมโหคนที่แสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมือนเรา ทั้งๆที่ความคิดเห็นของเขานะคะ อาจจะเป็นความคิดเห็นที่มีเหตุผลมากกว่าของเรานะคะ 3 ก็คือเคารพกฎระเบียบของสังคมในบ้านเมืองเรานะคะ ก็มีกฎหมาย ฉะนั้นเราเป็นพลเมืองคนหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเคารพซึ่งกฎหมายนะคะ เหมือนกันค่ะ นักเรียนเป็นนักเรียนอยู่ในโรงเรียน นักเรียนก็ต้องเคารพกฎระเบียบของโรงเรียนเช่นกันค่ะ ต่อมาเราต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ บางทีประโยชน์ส่วนรวมอาจจะมีประโยชน์สูงสุดในสังคมมากกว่าการเห็นประโยชน์ส่วนตนของนักเรียนนะคะ ต่อมายอมรับเมื่อมีเหตุผลที่ดีกว่า ฉะนั้นนะคะเหตุผลอะไรก็ตามที่เรายอมรับฟังแล้วมันมีเหตุผลที่ดีและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อสังคมนะคะ เราก็ควรยอมรับเหตุผลนั้น แม้มันจะไม่ตรงกับความคิดเห็นของเรา ต่อมานะคะ คือการแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล ใช่ค่ะ เราเป็นบุคคล เราเป็นพลเมือง เรามีสิทธิ เรามีเสรีภาพ เรามีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็น แต่ความคิดเห็นของเรานั้นต้องเป็นความคิดเห็นที่มีเหตุผล เป็นความคิดเห็นที่คนอื่นสามารถยอมรับได้ ไม่ใช่ความคิดเห็นที่เอาแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก เอาแต่อารมณ์ตนเองเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีในด้านสังคม นักเรียนคะ นักเรียน จากการที่ฟังคุณครูมาพูดมาแล้วเนี่ย นักเรียนปฏิบัติข้อไหนได้แล้วบ้างคะ ต่อมาเราจะมาดูด้านเศรษฐกิจกันนะคะ ด้านเศรษฐกิจนะคะจะประกอบไปด้วย 1. การประหยัดและอดออมในครอบครัว 2. การซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพที่ทำ 3. พัฒนางานในอาชีพให้ก้าวหน้า 4. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 5. สร้างสรรค์งานและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ และ 6. เป็นผู้ผลิตและผู้บริโภคที่ดี จากข้างต้นที่กล่าวมานะคะ ก็คือการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีในด้านของเศรษฐกิจ นักเรียนคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมา นักเรียนอาจจะทำหรืออาจจะไม่ได้ทำตามนี้ แต่ใครที่ไม่ได้ทำอะไรตามนี้เลย ก็อาจจะเริ่มฝึก เริ่มฝนตัวเองให้เป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยนะคะ 1ก็คือการประหยัดและอดออมในครอบครัวเนี่ยนักเรียนก็ทำได้ง่ายๆเลยก็คือการแบ่งสัดส่วนการใช้เงินนะคะในการมาโรงเรียนของนักเรียนหรือตอนนี้เราเป็น social distancing นะคะนักเรียนไม่ได้ใช้เงินนักเรียนก็อาจจะมีการหารายได้เพิ่มเติมในช่วงนี้แล้วก็เก็บอดออมไว้ 2 ก็คือการใช้เวลาว่างนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนักเรียนก็ลองหาเวลาว่างจากการเรียนออนไลน์หรือเสาร์อาทิตย์ที่นักเรียนหยุดใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูกันในเรื่องของด้านการเมืองการปกครองค่ะ ด้านการเมืองการปกครองซึ่งครูแบ่งไว้ได้ดังนี้นะคะ 1. เราจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีได้ 1. เราต้องเคารพกฎหมายค่ะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระดับเล็กหรือกฎหมายระดับใหญ่เช่นกฎของโรงเรียนนะคะแล้วก็ไปถึงกฎหมายจราจรต่างๆกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งกฎหมายพาณิชย์และก็กฎหมายรัฐธรรมนูญค่ะซึ่งถ้าเราทุกคนนะคะเคารพกฎหมายเราก็จะเป็นพลเมืองดีสังคมก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ 2. เราต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะคะไม่ยึดถือความคิดเห็นของเราเป็นหลัก 3. ยอมรับในเหตุผลที่ดีกว่า นักเรียนคะเหตุผลที่ดีกว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่ตรงกับที่เราต้องการหรือเป็นเหตุผลที่ไม่ตรงกับที่เราคิดเอาไว้แต่เหตุผลนั้นมันนำมาซึ่งความ ดีกว่ามีประโยชน์สูงสุดมากกว่าเราก็ต้องยอมรับเหตุผลนั้นนะคะ ต่อมากล้าเสนอความคิดเห็นใช่ค่ะความกล้าเป็นสิ่งที่ดีเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะเป็นพลเมืองในสังคมคนหนึ่งเราก็มีสิทธิ์มีเสียงที่จะกล้าเสนอความคิดเห็นการเสนอความคิดเห็นนั้นต้องเป็นความคิดเห็นนะคะที่ เป็นความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์เป็นความคิดเห็นที่ ดีต่อพลเมืองส่วนใหญ่ในสังคมนะคะแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง ต่อมาเราจะมาดูจริยธรรมของพลเมืองดี จริยธรรมของพลเมืองดีครูสรุปไว้ได้ดังนี้นะคะคือ 1. การจะเป็นพลเมืองดีต้องมีความจงรักภักดีค่ะในที่นี้เราก็จะจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และก็พระมหากษัตริย์ของเรานะคะต่อมาความเสียสละค่ะพลเมืองดีทุกคนนะคะต้องมีความเสียสละ แม้เราจะไม่ได้เป็น ผู้เสียสละสูงสุดแต่การเสียสละเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ค่ะต่อมาทุกคนต้องมีความรับผิดชอบนะคะนักเรียนก็เช่นกันทุกคนเกิดมาต้องมีความรับผิดชอบรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองเช่นนักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนก็มีหน้าที่รับผิดชอบในการทำงานบ้านมาโรงเรียนก็มีความรับผิดชอบในการเป็นนักเรียนเรียนหนังสือนะคะต่อมาระเบียบวินัยค่ะระเบียบวินัยเนี่ยมันนำมาไปซึ่งการรักษากฎระเบียบ ของสังคมด้วยนะคะ ต่อมาตรงต่อเวลาค่ะทุกอย่างนะคะการตรงต่อเวลามันคือสิ่งที่ดีค่ะ ต่อมาความกล้าหาญทางจริยธรรมก็คือเป็นความกล้าหาญที่ถูกต้องนะคะจริยธรรมก็คือความถูกต้อง ต่อมา หลังจากจบที่ครูบรรยายไปแล้วนะคะ ครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนทำ1กิจกรรมนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเล่าประสบการณ์การแสดงตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยของตนเองนะคะ มาคนละ1เรื่องนะคะ ความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษ นักเรียนจะทำลงในสมุดหรือในกระดาษ A4 ก็ได้ค่ะ ความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษนะคะ